Guten Morgen ลูลู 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 vermissen Mama ja? Hallo? Mama wieder da? Hä? Ja? Hm? Du war traurig alleine, hä? Hm? Du war traurig alleine, hä? Du vermissen Mama, ja? Oder nicht? Sag ja oder nein. Hallo? แมวลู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 ชอบสโมสรชอบ ชอบ แม่ไปเมืองไทยมา ลูลูอยู่คนเดียว ลูลู jetzt gerne mit Mama. อืม ลูหัวฟู ชอบหลายทำแบบนี้ชอบมาก ชอบมาก ชอบหลาย Ja, ja. Gleich umkippen บุ่ม Guck mal schwer, guck mal. อันนี้กับป้าป๋านี่ป้าป๋าก็ชอบหลายชอบหลายป้าป้าป๋า ชอบหลายไม่ไม่รู้รูสปีนฮะ เห็นแล้ว บ่มิดมามาแม่ไหม หืม <coughs> พรุ่งนี้อากาศหนาวเยอรมัน หนาวมาก Unwetter morgen. Ich glaube nicht. นะลูลู Gute Nacht. Bye bye. Bye bye ลูลู อ๋อไปแล้ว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 อ๋อไปไหนไปไหน ลูลูอามีลูลู ลูอิส